ไปคุยกับคนที่ขาย ขวดพลาสติกเก่าขวดพลาสติกที่เดี๋ยวกินน้ำแล้วโยนทิ้งนี่แหละนะหรือใส่ถังขยะอะไรนี่แหละ ผมก็ไปถามนะปรากฏว่าราคาของพลาสติก เอาติ้งต่างว่ากิโลละ10 บาทแล้วกัน พลาสติกรีไซเคิลไปซื้อไปรีไซเคิลนี่นะฮะ10 บาทแล้วกันพอรัฐบาลมีนโยบายพลาสติก ไม่ใส่ถุงพลาสติก ราคาจาก10 บาทไม่รับซื้อเหลือแค่บาท2 บาทบางโรงงานไม่รับซื้อเลยเพราะซื้อแล้วก็มันไม่สามารถไปรีไซเคิลและเอามาขายเป็นพลาสติกได้ สมาคมถุงพลาสติกก็บอกว่า ท่าน เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าท่านรัฐบาล เพราะว่าที่เรารีไซเคิลมาใช้นั้นน่ะมันย่อยสลายง่าย มันย่อยสลายง่ายแล้วก็ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมเขาปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วมันก็เลยทำให้บางโรงงานปิดตัวนะบางโรงงานจอบอเจ๊งบง จบกันนะบางโรงงานก็คนงานก็ลดค่าทำงานลงนะ อุตสาหกรรมเม็ดพลาสติก ที่ได้มาจากตอนนี้ก็ลดลงผมคุยกับคนที่ รับซื้อของเก่าและคนขายของเก่า ขายของเก่านี่ จับหูตัวเองเลยบอกว่านี่แหละลดลงจาก10 บาทเหลือไม่กี่บาทนะบางพื้นที่ไม่รับซื้อถุง ไม่รับซื้อขวดพลาสติกเก่าเพราะซื้อมาแล้วไม่รู้จะไปผลิตอะไรนะฉะนั้นเงิน500ถึง 1,000 ล้านบาทที่ลดที่บริษัทยักษ์ใหญ่หลายแหล่ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามไม่สั่งถุงพลาสติกเพื่อให้เราไปซื้อก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเพื่อไม่อำนวยความสะดวกนี่มันกระทบแคนนอนไปอย่างอื่นด้วยนะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณมนัญญาถามผมเห็นด้วย คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์เนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่ถามว่าแล้วไอ้เงินที่ลดแล้วไอ้เงินที่ไปไหนนะเรื่องนี้ลดไปไหนนี่ปัญหานี้ยังซุกอยู่ในพรมอยู่นะ ซุกอยู่ในพรมอยู่นะ